สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Plan ยังนะครับ ช่องที่จะทำให้ชีวิตการเงินของคุณไม่พังเพราะผมจะพาคุณ plan ไปเองนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเหรียญ LUNC เหมือนเดิมนะฮะ ที่เพิ่มเติมคือหาไม่เจอเนี่ยแหละ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่นะ ลบอยู่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ นะวันนี้เร็วนิดนึงนะครับ วันนี้มาดึกนะฮะพอดีมาธุระต่างจังหวัดอีกแล้ว <laughs> นะครับเพิ่งกลับจากเที่ยวแล้วปามาอีกแล้วเนี่ย อ่ะนะครับ อ่านคอมเมนต์กันนิดนึงนะฮะ ในส่วนของคุณเคนายอ่าเหมือนเดิมนะครับ ก็ให้ตาม เอ็น อี บี แอล เนาะนะฮะ ก็จัดให้ใส่ไปใน list แล้วนะครับ เดี๋ยวจะตามให้สองตัวนี้นะครับ กับ เอ เอ็น ซี นะฮะ ก็จัดไปนะครับ อ่าส่วนหุ้นคุณเคนายแนะนำให้ตาม เจ ที เอส นะ ก็ตอนนี้ลงมา สามสิบ กว่าบาทน่าสนใจอยู่นะครับนะวิ่งขึ้นไป ห้าร้อย ก็ตัวนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดา แต่ใช้เงินเยอะหน่อยนะครับ ก็วิ่งดีวิ่งดีนะ ใครมีทุนหนักก็น่าเล่นนะครับสำหรับ เจ ที เอส นะ เพราะว่ามี <laughs> เป็นเขาเรียกว่าเป็นหุ้นอภินิหารนะ วิ่งแบบโอ้โหโหดร้ายมากนะครับ นะโหดโหดร้ายจริงๆนะ เพราะว่าเห็นข่าวมาว่าเออก็มีมีชื่อนะ ชื่อของคนที่เข้าไป เป็นถือหุ้นใหญ่เนี่ยนะฮะเขาไปตัวไหนวิ่งทุกตัวอ่าต้องพูดแบบนี้นะครับ ไม่ไม่ได้บอกว่าเขาปั่นนะ แต่มันไปทุกตัวนะครับ ก็ ลองติดตามดูนะฮะสำหรับ เจ ที เอส นะครับ ส่วนของผมก็จะเน้นไปทาง ยู พี เอ งบน้อยนะ งบน้อยแต่ เน้นระยะยาวแล้วกันนะครับ อ่ะ ไอ บี ซี เปิดวันที่ห้าขอบคุณมากนะครับ เมื่อคืนไม่ค่อยแน่ใจนะ อ่ะคุณมารินีบอกว่า ยู พี เอ ขึ้นมา ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะว่าคือเมื่อวานมันอยู่ที่ สิบแปด ใช่ป่ะอ่ะก็บวกมา สิบหก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็สวยงามนะครับ อ่าส่วนหุ้น ที เอช โอเค เดี๋ยวดูให้ช่วงท้ายนะ ไม่รู้ยังไงนะครับนะเห็นล่วงลงมาค่อนข้างหนักพอสมควรใช่ป่ะนะฮะจัดไปนะครับ อ่าช่วงแอดหายไป USTC ยับเลยอ่ะดีแล้ว <laughs> ดีแล้วที่หายไม่งั้นก็จะบอกให้ขายอยู่อยู่เหมือนกันนะครับนะดีมันเด้งขึ้นมานิดนึงใช่ไหมอ่ะก็ถือยาวครับถือยาวใจเย็นๆนะครับ พี่ปูชัยนะครับพี่ปูชัยอ่าชอบคำพูดที่ สิบเจ็ดจุดสี่ห้าอ่ะก็เป็นนาทีใช่ไหมอ่าเป็นนาทีนะครับ ก็ตามนั้นแหละนะเล่นขาลงมันเล่นยากใช่ป่ะเออต้องค่อยๆนะอย่าอย่าไปยุ่งกับมันขาลงนะถ้าคือเล่นต้องระเบียบวินัยดีนะครับก็รอเก็บเงินสดถือยาวดีกว่านะแนะแนะแนะเป็นอย่างนี้นะครับ พี่เชิดพงศ์ thank you for new โอเคครับยินดีครับนะพี่พัชรพงศ์นะยิ้มเหมือนเดิมนะครับพี่สมภพบอกว่าแอดถือ ยู พี เอ เยอะใช่ไหม <laughs> ใช่ถูกแล้วนะฮะ ก็ถือตั้งแต่ ห้า ห้าสิบห้าสตังค์นะฮะ ตอนนี้ลงมา ยี่สิบ สตังค์ <laughs> ใช้คำว่าดอยดีกว่านะฮะ เออ นะ เราก็ไม่ ไม่ ไม่คัดด้วย เพราะว่าเรา เรามองระยะยาวจริงๆนะครับ ก็คือถือ ถือยาวเลยนะ ก็แอบเสียดายอยู่นะครับ เพราะจริงๆ ถ้า ถ้าคัดลงมาแล้วมาเก็บข้างล่างนี่คือเหลือๆเลยนะครับ เหลือๆเลย คือเงินตอนนี้หายไปประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรเท่าไหร่ เพราะเป็นกะถือยาวอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณปีสองปีนะ ก็บิตคอยวิ่งสองล้านเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยนะครับ ก็เตรียมเฮกันทั้งแก๊งนะครับ อ่ะ <laughs> พี่จินจิต นิพานะครับ บอกว่า จะประกาศคนหายอยู่แล้ว เออ หายไปสามวัน ใจเย็น <laughs> ถึงขนาดประกาศตามหาเลยนะ อ่ะ จัดให้นะครับ ก็วันนี้ก็ลุยๆกันนะ พี่เอ็กซ์ เออ พี่เอ็กซ์บอกว่าจุกๆ ชั่วโมงครึ่งนะ ยาวๆไปนะครับ แต่วันนี้ วันนี้สั้นนิดนึงนะ เดี๋ยวจะ <laughs> รีบๆนะนะครับ พอดีดึกนิดนึงนะ อัดแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะไม่มีคนดูเอานะครับ พี่เคนายกับพี่ธีรพงศ์นะ ก็สวัสดีนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยว ที เอช ดูให้ช่วงท้ายนะครับ ดูภาพรวมตลาดวันนี้นะ ตลาดวันนี้ก็จริงๆไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับ แทบเหมือนเดิมเลยนะ เหมือนเดิมเลย ชิบะอินุลงมาเลเวลหนึ่งมั้งใช่ป่ะ เมื่อวานสิบสี่วันนี้สิบห้านะครับ มาดู อ่ะ ของเราก็ลงเช่นเดียวกันนะสี่สิบสอง ลงมา สี่สิบสาม นะครับ ลงอย่างต่อเนื่องนะ ลงอย่างต่อเนื่อง อย่าไปซีเรียสมันนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวรอสักวันที่ห้าน่าจะสวยนะ สำหรับตัว LUNC นะครับ ก็ตัว staking ก็อยู่ประมาณเดิม นะครับ สิบสามจุดห้าหก นะ เหมือนเดิมเลย อืม สถิติอื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไร เดี๋ยวรอ น่า ตอนนี้น่าจะรอผลโหวตนะครับ ในการเปิด ไอ บี ซี เห็นดูข่าวช่องอื่นๆ เห็นว่าตอนนี้ผ่านแล้วนะ ผ่านแล้ว รอ รอบล็อกอย่างเดียวนะครับ ก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรติดนะ เพราะว่าแต่ แต่ แต่ แต่ละคนก็ไม่น่าจะค้านน่ะ ให้มันเปิด ไอ บี ซี ขึ้นมา มันน่าจะช่วยการ เอ่อ ใช้งานในเชนน่าจะเยอะขึ้นนะครับ อ่ะ ไม่มีอะไรดูกราฟกันเลยแล้วกันนะครับ นะ ส่วนกราฟวันนี้นะครับ กราฟวันนี้มุมมองยังมองบวกอยู่นะ เออ วันนี้น่าจะย่ออยู่ เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังตัดอยู่เห็นไหม ตัดชี้ขึ้นนะครับ แค่ราคามันย่อนิดหน่อยนะ แล้วก็ไม่ได้หลุดโลตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ ที่สำคัญคือที่ผมมองไว้คืออย่าหลุดเส้นเหลืองนี้แค่นั้นเองนะครับ ถ้าจะหลุดก็คือ <laughs> มันจะลงไปเยอะอะนะ อย่าให้หลุดนะครับ ถ้าหลุดคือต้องลุ้นต่อว่ามันจะเป็น false break หรือเปล่านะ เบรก เบรกลงไปด้านล่างเนี่ยนะฮะ กลัวมันจะหลุดแกล้งลงไปแล้วก็เด้งขึ้นมานะ เอา เอา เอาจริงๆคืออย่าหลุดนะ อย่าลงไปแตะ อย่าไปทะลุเส้นเลยดีกว่านะครับ นะ มุมมองวันนี้คือยังไงยังบวกอยู่นะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ก็ถือว่ายังต่ำอยู่นะ นะ เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นอยู่นะครับ แต่ volume วันนี้น้อยๆไปนิดนึงนะฮะ น่าจะรออะไรบางอย่างอยู่แหละนะครับ เพราะตลาดภาพรวมวันนี้ก็ซึมๆนะ <laughs> ไม่ถึงกับแบบสวยงามมากนะฮะ อ่ะ ลุ้นต่อแล้วครับ ลุ้นต่อนะ U- USTC นะครับ USTC ก็วันนี้เช่นเดียวกัน เช่นเดียวกันมีการย่อลงนะ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นจุดเข้าจริงๆนะ ถ้าใครเข้าปุ๊บผิดทางคัดประมาณนี้นะครับ ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ดี ซี นะฮะ ดี ซี วันนี้สวย วันนี้บวกสวยนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ชนแล้วนะ ชนยัง ชนยัง ซูมดู ซูมดู อีกนิดนึง อีกนิดนึงนะ ลุ้นคืนนี้นะครับ ลุ้นคืนนี้อีกสักนิดนึงนะครับ สำหรับ Dogechain นะ อ่า ไม่รู้ว่ายังไง ไม่รู้ว่ายังไงนะ แต่ดูทรงแล้ว สวยอยู่ สวยอยู่นะครับ นะ Dogecoin บ้างนะครับ Dogecoin โอ้โห Dogecoin ใช้ได้เลยวันนี้นะครับ นะ ตอนนี้ ในโซน sideway ตรงเนี้ยนะครับ ตอนนี้มันขึ้นมายืนเหนือได้แล้วนะ แล้วก็สัญญาณดูดีเลยนะครับ แท่งเทียนอยู่เหนือเส้นทุกอย่างนะครับ อยู่เหนือเส้น ห้าสิบ นะ อาร์ เอส ไอ ยังอยู่ในโซนที่ วิ่งได้อีกเยอะนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี กำลังโค้งขึ้นนะ อันนี้ต้องลุ้นต่อให้ปิดบวกแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกสักวันสองวันให้มันบวกขึ้นอีก ก็จะเป็นการที่สวยงามมากๆนะครับสำหรับ Dogecoin นะสำหรับ Dogecoin ไม่แน่ใจมีข่าวอะไรไหม นะฮะชิบะอินุนะครับ มาดูชิบะอินุเช่นเดียวกันนะชิบะอินุตอนนี้ก็ตัดเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้คือเป็นช่วงที่ น่าเก็บของมากๆเกือบทุกตัวเลยนะครับ ใครที่เอ่อ มี เตรียมเก็บของรอย่อ ผมมองว่าน่าจะนะ คือมองขึ้นมากกว่าลงอะนะ ไม่ได้บอกว่ามันจะลงไม่ได้นะ เออ จริงๆมันก็ลงได้อยู่นะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าเข้า คือกลัวจะตกรถเรื่องของเรื่อง เพราะตรงนี้มันเป็นสัญญาณที่ควรจะเข้าซื้อนะครับนะ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดควรจะเข้าซื้อเลยแหละนะครับ ก็เป็นทรงที่สวยงามนะ สวยงาม สวยงามนะ เออ เป็นจุดเข้าที่กล้าเสี่ยง เพราะว่าตอนนี้มันราคามันต่ำๆเลยนะครับ ถ้ามันเกิดผิดทางก็คัดแนวเนี้ย เส้นเส้นแดงเนี่ยนะครับ แนวเดิมนะ แปดสองเจ็ด นะ แปดร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับสำหรับชิบะอินุนะครับ Baby Doge บ้างนะครับ Baby Doge ก็ใกล้จะตัดแล้วใกล้จะตัดแล้วรออีกหน่อยนะ Baby Doge รออีกหน่อยนะครับนะตอนนี้ก็ทรงทรงเหมือนจะขึ้น แต่ไม่รู้ยังไงนะไม่รู้ยังไงสัญญาณมันยังลงอยู่นะแต่รอรอ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดนะครับ ถ้าเป็นชิบะอินุเมื่อกี้เป็นจุดสวยเข้าได้เลยนะครับ เอ็ก อี ซี นะ เอ็ก อี ซี ตัดขึ้นมาสัก สองสาม วันแล้วนะครับ ก็มีการย่อลงนะ ก็ไม่น่ากังวลนะ ไม่น่ากังวล ถ้าหลุด หลุดก็หลุดไปนะ เพราะว่า ราคา cut loss เราค่อนข้างได้เปรียบนะถ้าซื้อตรงนี้นะครับ มุมมองยังเชียร์ซื้อนะเออเพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี ตัดแล้วคือมันตัดมันไม่มันไม่จำเป็นต้องวิ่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 งขึ้นไงในตลาดแบบนี้นะนะครับซึ่งมันขึ้นสองวันลงสองวันพรุ่งนี้อาจจะวิ่งก็ได้นะครับนะแต่อันนี้ต้องต้องระมัดระวังนิดนึงเห็นบอกมีข่าว Black Friday อ่ะ <laughs> กลัวจะแบบเออได้ของถูกนะ เออ Black Friday เขาไว้คนที่เขาตั้งใจจะขายเพื่อเอากำไรนะเออตอนนี้ไม่น่าจะขายเพื่อเอากำไรหรือเปล่านะเออไม่ไม่แน่ใจอันนี้ไม่แน่ใจนะครับอ่ะก็เอาเป็นว่าตอนนี้มุมมองยังขึ้นอยู่นะครับนะยังขึ้นอยู่ก็เป็นโซนที่น่าเก็บนะใช้คำว่าน่าเก็บแล้วก็ถ้ามัน cut loss จริงๆก็แนวนี้นะครับนะแนวนี้เลย นะเหลือเอาไส้เทียนตรงนี้ก็ได้นะประมาณ สองพันหกร้อยเก้า นั่นเองนะครับ อ่ะมาดู บี เอ็น บี บ้างนะครับ บี เอ็น บี นี่โดดขึ้นมาสวยงามมากนะครับนะ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดแล้ว นะฮะซึ่งมันยังไม่ตัดศูนย์นะครับเอาจริงๆคือถ้าเล่นก็ได้นะก็เล่นก็ได้นะครับตอนนี้ราคากำลังจะยืนเหนือเส้นสองร้อยวันนะครับนะยืนได้นี่คือก็งดงามเช่นเดียวกันนะสามารถวิ่งได้อีกไกลเลยนะฮะแต่ไม่รู้ว่ายังไงนะตอนนี้พี่ตีซีซี่ของเราก็เนื้อหอมอยู่นะมีแต่ข่าวดีๆนะฮะ ก็หวังว่า บี เอ็น บี นะจะไปนะจะวิ่งขึ้นไปนะครับ แต่ก็อย่าเพิ่งชะล่าใจมากนะอย่าเพิ่งชะล่าใจมากเพราะภาพใหญ่มัน มันยังไม่ชัดเจนจนกว่าพี่บิตคอยเขาจะวิ่งหนักๆนะครับมาดู Matic บ้างนะ Matic อ่าขึ้นแล้วย่อลงนะครับ Matic เห็นแบบวันนี้ในกลุ่มไลน์ของเรานี่คือส่งมีเห็นโปสเตอร์อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่บอกว่าไปจับมือกับใครบ้างอะไรบ้างให้บริการกับกับใครบ้างซึ่งรายใหญ่ๆทั้งนั้นเลย Nike Benz นะฮะ Walt Disney เยอะแยะมากมาย Starbucks อย่างงี้นะฮะแต่ละเจ้านี่คือแบบโหแต่แต่ราคา Matic ล่วงเอาล่วงเอาเนี่ยมันยังไงเออ <laughs> นะฮะไม่รู้ยังไงนะไม่รู้ยังไงนะอาจอาจจะลองหยอดหยอดดูนะก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ราคามันต่ำจริงๆนะมันต่ำจริงๆแล้วก็แต่จริงๆรออีกสักนิดนึงก็ได้นะ Matic คือทรงเขายังลงอยู่นะทรงเขายังลงอยู่ไม่รู้ลงเพราะอะไรเหมือนกันทั้งทั้งที่ ข่าวค่อนข้างดีพื้นฐานค่อนข้างแน่นแต่ทำไมลงก็ไม่ไม่แน่ใจนะครับนะเดี๋ยวอาจจะรอสัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้นสักหน่อยนะครับก็ติดตามต่อแล้วกันเนาะเพราะว่า เราก็อัปเดตกันทุกวันนะครับอ่ะมาดูลูน่าบ้างนะวันนี้เร็วนิดนึงนะครับนะมันมาดึกไปนิดนึงนะ ลูน่าลูน่านะครับลูน่าก็ตัดขึ้นแล้วนะครับถือว่าเป็นจุดต่ำเลยแหละนะครับก็น่าเข้าเช่นเดียวกันถ้าใครเก็งในตัวของลูน่า สองจุดศูนย์ นะครับถือว่าสวยงามนะสวยงามคือต่ำจริงๆดูดิตรงนี้หนึ่งอันตรงนี้หนึ่งอันเนี่ยคือราคาต่ำมาตลอดเลยนะครับก็รอเขาพุ่งขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยดูดิเวฟปึ้งล่วงปึ้งล่วงเดี๋ยวถ้ามันวิ่งขึ้นแรงๆเมื่อไหร่ก็ขายแค่นั้นเองนะครับนะตัวนี้อาจจะ ลุ้นยากหน่อยนะ เพราะพื้นฐานเขาแปลกๆนะ พื้นฐานคือมันเป็นเหรียญเสริมขึ้นมาใหม่อ่ะใช่ป่ะนะครับ ถ้าจะเอามาเป๊กเอามาอะไรเงี้ยก็ต้องรอแผนที่มันชัดเจนมากขึ้น แต่โดยโดยรวมนะตอนนี้คือเป็นเหรียญแบบ ไร้ตัวตนนะ <laughs> มันเขาเป็นเหรียญชดเชยถูกป่ะ เป็นเหรียญชดเชยให้กับ LUNC เดิมนะ LUNC Classic อ่ะ Luna Classic ที่ ได้รับผลกระทบแล้วเขาเอาตัวนี้มาชดเชยให้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีการจ่ายให้ด้วยถูกป่ะเอาก็เขาเรียกอะไร เป็น AirDrop นะ ในส่วนของ Luna สอง หยอดให้กับ ผู้ที่ถือ Luna ก่อนล่มสลายนะครับ นั่นเองนะ อ่ะ ส่วนวันนี้นะครับ ดาวโจนส์นะ ดาวโจนส์ของเราก็บวกนะ ดาวโจนส์บวกนะครับ อ่า ดี เอ็กซ์ วาย ก็เด้งขึ้นมานิดหน่อยนะ นิดหน่อยก็หวังให้เขาหลุดลงไปเลยนะ หลุดลงไปเลย เงินจะได้วิ่งไหลเข้าตลาดหุ้นตลาดทุนนะนะครับ หรือตลาดคริปโตก็ดีนะครับ อันในส่วนเซ็ตวันนี้ติดลบนะ ติดลบนิดเดียว แต่ก็ยังไม่ถึงขนาดเสียทรงนะครับ ใครที่สายเล่นหุ้นนะ ส่วน ยู พี เอ นะครับ ยู พี เอ วันนี้ นับว่าสวยงามนะครับ นับว่าสวยงามเลย นะ แท่งยาวๆนะ แท่งยาวๆวันนี้ขึ้นมา จาก สิบแปดอะนะครับ ขึ้นเปลี่ยนขึ้นมา สาม นะ ศูนย์จุดศูนย์สาม สตางค์นะครับ ก็ไม่ได้เห็นแบบนี้สักพักแล้วนะครับ เออ เห็นว่าเป็นข่าวลับเรื่องของกองทุนของ Binance นะครับ ที่จะตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยตลาดคริปโตนะครับ ซึ่ง ไม่ได้เกี่ยวกับ Bitcoin <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับ Bitcoin เอ๊ะ มันวิ่งขึ้นมาได้ไงนะฮะ อ่ะ ก็ตามนั้นไม่รู้มันมา มันมาจะไปเกี่ยวข้องกันได้ไง ผมก็งงๆอยู่นะฮะ เนาะ <laughs> คือทำเหมืองขุดอะ มันขุด Bitcoin แล้วเกี่ยวอะไรกับ Binance เนี่ยงงมากนะฮะ ก็อ่ะ ตามนั้นใครซื้อก็ซื้อนะ อ่ะ วอลลุ่มเข้าด้วยนะครับ ก็ไม่รู้อาจจะมีเหตุผลอื่นด้วยหรือเปล่าในเกี่ยวกับการประชุมผู้ผู้ถือหุ้นนะครับ เห็นว่ามีจะมีแจก อ่า อะไรล่ะ กำไรจากการ เขาเรียกอะไร ปันผลจากการขายเหรียญ อ่า บิตคอยน์หรือเปล่านะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวต้องรอติดตามข่าวนะฮะ อ่ะ เอ เอ็น ซี นะครับ เอ เอ็น ซี ก็มีการย่อลงนะครับ แต่ก็ยังไม่ไม่น่าเกลียดนะ ไม่น่าเกลียดตอนนี้ M เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้นแล้วนะครับ เช่นเดียวกันกับตัวอื่นๆเลยนะ กราฟทรงเหมือนกันหมดเลยนะ เอ็ม ไอ อาร์ เช่นเดียวกันนะครับนะ Miller Protocol ใช่ไหมเออ ชื่อ ชื่อถูกป่ะไม่รู้นะ นะฮะ เนี่ย ทรงเดียวกันเลย ทรงเดียวกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่น่ากังวลเนาะ เอ็น อี บี แอล นะครับ ตัวนี้แหละ นายทุนใหญ่ของเรานะ นายทุนใหญ่เลยนะครับ ที่มาเอาเงินสนับสนุนเหรียญ LUNC นะครับ ตอนนี้มีการขยับตัวสวยเลยแหละ นี่กำลังจะตัดศูนย์ด้วยนะครับ คือถ้าชนปุ๊บตัดนี่มีแนวโน้มว่าจะวิ่งไปอีกไกลนะครับ ตัวนี้ถือว่าควรจะติดตามเลยแหละนะ ควรจะติดตามแหละ ตอนนี้เบรกทุกเทรนเลยแหละนะ ทรงขึ้นแบบ ดูยังไงก็ขึ้นนะครับนะ <laughs> ดูยังไงก็ขึ้นนะ เพราะตอนนี้ เอ็ม เอ ซี ดี ใกล้แตะตัดศูนย์แล้วด้วยนะครับ ก็น่าสนใจแล้วนี้เป็นโซนเก็บของด้วยนะครับ ก็อาจจะลองแย่ๆไว้หน่อยนะ ตัวนี้นะ นายทุนของเรานะครับ นายทุนของเรานะ อ่ะ ลองดูนะครับ วันนี้เห็นมีคนถามถึงเหรียญครับนะครับ โอ้โห เหรียญครับ นี่เล็งกันนะตรงนี้เนาะ <laughs> โดดขึ้นไปล่วงลงมานะ แล้วก็ขึ้นต่อนะครับ นะ ขึ้นต่อก็มีโอกาสที่จะ break high ขึ้นไปแล้วก็วิ่งไปอีกไกลนะ ดูทรงแบบนี้นะครับ มันขึ้นแล้วย่อขึ้นแล้วย่อไหล เริ่มไหลขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ นะ สุดยอดมากๆนะครับสำหรับเหรียญครับ อ่ะ อ่ะ แซนอีกสักหน่อยแล้วกันนะ แซนนะ อ่ะ แซนตอนนี้ตัดศูนย์นะครับ ตัดศูนย์แล้ว เอ้ย ไม่ใช่ตัดศูนย์ดิ cross up นะ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดกันแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นจุดที่สวยๆนะครับ รอดูอีกสักหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่าเทรนด์มันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เทรนด์ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ยาวไปนะ รอดูก่อนนะครับ อ่ะ โอเค นะฮะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้วสำหรับเหรียญเนาะ นะครับ มาดูตัว ที เอช กันบ้านเมื่อกี้ที่ขอมานะครับ นะ ตรงหัวโฮดิ้งใช่ไหม อ่านชื่อถูกเปล่าไม่รู้นะครับ ก็ราคาร่วงมาค่อนข้างเยอะนะครับ นะ แล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวดูเทรนภาพใหญ่นิดนึงสำหรับ ที เอช โอ โอเค อย่าเพิ่งเก็บนะฮะ อย่าเพิ่งเก็บเพราะว่าภาพใหญ่นี่กำลังลงเลย เอ็ม เอ ซี ดี ตัดลงนะ ซึ่ง อ่า ถ้าเป็นหุ้นมันข้อดีของเขาคือ เออมันดูง่าย มันดูง่ายนะ มันดูง่ายนะครับ ดูอะดูง่าย ตอน ตอนเล่นแอบยากนิดนึงนะฮะ อ่ะ ก็ถ้าดู time frame ภาพใหญ่ร่วงอยู่นะกำลังลงเลยแหละนะครับกำลังลงเลยนะ เพิ่งลงได้เดือนสองเดือนนะครับ ซึ่งไม่ไม่เดือนสองเดือนดิ ตั้งแต่ตรงเนี้ย <laughs> นะ ตั้งแต่มิถุนายนเป็นต้นมาร่วงมาเรื่อยๆเลยนะครับ ก็แนะนำว่ารอก่อนนะ รอให้สัญญาณมันโค้งขึ้นซะหน่อยนะครับ เนี่ย time frame week ก็ร่วงนะ time frame day ไม่ต้องพูดถึงลงอยู่แล้วนะครับ นะ ถ้าทรงนี้รออีกนิดนึงนะ รออีกนิดนึงใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆอาจจะได้ของถูกมากกว่านี้นะ ถูกในถูกนะ เด้งขึ้นมานี่อย่าเพิ่งไปตามแล้วกันนะ ยอมซื้อแถวแถวเดิมดีกว่าไหม <laughs> เออ นะเพราะดูภาพใหญ่คือมันหมดรอบอ่ะ เออเนี่ย เอ็ม เอ ซี ดี มันมันโค้งลงนะครับ มันโค้งลงนะ ก็เทขายก็ยังหนักหน่วงมากๆ ไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุเพราะอะไรยังไงติดตามข่าวนิดนึงนะครับ แต่ถ้าดูสัญญาณกราฟก็ยังไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ รอให้เขาย่อให้เสร็จก่อนนะ อาจจะมีการย่ออีกนะ ไม่ได้ไม่ใช่แค่นี้ ดูทรงไม่ใช่แค่นี้นะครับ นะ อ่ะสำหรับ ที เอช นะครับ คุณมะลินีใช่ไหม เออคุณมะลินีนะครับ ที เอช อย่าพึ่งนะ แนะนำอย่างนี้แนะนำอย่างนี้ลองดูช่องอื่นด้วยก็ได้นะ <laughs> เออโดยโดยส่วนตัวดูภาพใหญ่แล้วไม่โอเคนะครับไม่โอเคเป็นผมผมนั่งรอนะนั่งรอก่อนนะน่าอีกประมาณหลายเดือนเลยแหละนะครับถ้าทรงแบบนี้เพราะมันเพิ่งตัดลงนะครับนะสำหรับภาพใหญ่ของตัว ที เอช นะฮะ อ่ะวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับวันนี้ข่าวข่าวก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับวันนี้ผมข้ามข้ามข่าวมาเลยเพราะว่ามันไม่มีอะไรจริงนะไม่มีอะไรจริงไล่ดูก็อาจจะรอข่าว วันที่ห้านะครับวันที่ห้าน่าจะได้เห็นเนาะอ๋อมีมีวันที่หนึ่งก่อนวันที่หนึ่ง Binance จะเผาใช่ป่ะ นะเผาประจำเดือนนะครับก็ประกาศผลน่าจะวันที่สองนะครับก็ประมาณนั้นแหละวันที่หนึ่ง สองนะอาจจะต้องติดตามผลดูแล้วก็วันที่ห้า ไอ บี ซี เปิดนะครับเปิดก็มุมมองคือน่าจะยังไม่เท่าไหร่มั้งเออมันก็แค่เปิดให้สองเชนมันสามารถทำงานร่วมกันได้ใช่ป่ะนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องรออะไรหลายๆอย่างเข้ามานะครับนะก็อาจจะยังไม่ได้ทำให้ราคามันวิ่งหรือเปล่านะอันนี้ก็เดาๆนะเดาๆอาจจะมีการเก็งกำไรระยะสั้นเกิดขึ้นก็เป็นได้นะก็เป็นได้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะ การบ้านไม่มีอะไรเนาะ ดู นะอ่ะไม่มีนะครับก็เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ